วัดกันที่ผลงานครับ นี่ครับ แปลงนี้ผมยกนะครับเนี่ย อ่า ผลงานก็ปลูกอยู่ข้างล่างครับ โน่นนะครับผลงาน นี่นะครับ โอ้ลองสวยๆตรงๆไปเลยครับ แล้วมาดูแปลงข้างๆนะครับ เอามาพาม โอ้ยอย่างแจ๋วครับดูครับ นี่ มูลปุ้ยครับ เบิ่งเอาครับมักแบบใดครับ มักจังสี่มาจ้างผมครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ